โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็กันนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องของหนังสือบ้างนะครับเนาะไม่ได้มาพูดเรื่องของสุขภาพนะครับเนาะก็เป็นหนังสือที่กันอ่านอยู่นะครับ จริงๆแล้วยังอ่านไม่จบนะครับ ก็อ่านไปสักประมาณ อ่านไป2ใน3ของเล่มนะครับเนาะหนังสือชื่อว่าหัวใจนะครับ หรือถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็โคโคโรนะครับเนาะก็เป็นหนังสือที่กันอ่านแล้วชอบมากนะครับเนาะอ่านไม่ยากนะครับเนาะจริงๆคนแต่งเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าคนแต่งนี้ก็คือไม่ใช่คนแต่งผู้เขียนนะครับ ผู้เขียนเนี่ยก็คือคุณคาซึโอะ อินาโมรินะครับ คุณคาซึโอะ อินาโมริก็คือเขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเคียวเซล่านะครับเนาะแล้วก็มีผลงานที่แบบว่ามากมายนะครับ แต่ว่าอันนึงที่เจ๋งมากๆก็คือเขาเป็นคนที่พลิกฟื้นนะครับเนาะสายการบิน Japan Airlines หรือ JAL นะครับเนาะจากสภาวะที่ใกล้จะล้มละลายนะครับ แล้วใช้เวลาเพียง2ปีนะครับเนาะกลับมามีกำไรกลับมาเติบโตได้นะครับ ซึ่ง การชอบเรื่องของเหตุผลที่คุณคาซึโอะ อินาโมริเขาเข้าไป รับเป็น CEO เป็นผู้บริหารของ JAL ตอนนั้นด้วยนะครับ จริงๆตอนนั้นนะครับคุณคาซึโอะ อินาโมริเนี่ยก็อายุเยอะแล้วนะครับเนาะอายุเยอะแล้วแหละ การที่เขาแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จมามากมาย การที่เขาจะไม่รับการเป็นผู้บริหารของ JAL เนี่ยก็ได้นะครับ แต่ว่า เขาถ้าเขามองว่าเขาเสี่ยงที่จะล้มเหลวอะเพราะตอนนั้นทิศทางมันดูแย่มากนะครับ แต่ว่า เขาก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียชื่อเสียงอะไรต่างๆนานานะครับ ด้วยความที่ว่าคุณคาซึโอะ อินาโมริเนี่ยครับเขาไม่ได้คิดถึงตัวเองนะครับ เขารับเป็นผู้บริหารของ Japan Airlines นะครับ แล้วก็ มันมีเรื่องที่บอกว่าถ้าสายการบินนี้เจ๊งนะครับเนาะจะมีพนักงานนับหมื่นชีวิตนะครับ ที่อาจจะต้องตกงานอะไรอย่างนี้ เขารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคนญี่ปุ่นรวมถึง สายการบิน Japan Airlines ก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ถ้าเจ๊งไปเนี่ยมันก็ ถ้าล้มละลายไปเนี่ยมันก็เหมือนแบบประเทศญี่ปุ่นก็เสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็จะถูกมองแย่นะครับ แล้วก็ เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือเขาบอกถึงตอนนั้นมันมีสายการบินรายใหญ่ใหญ่เนี่ย2อันนะจะเป็นอะไรและอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเนาะก็บอกว่าถ้า Japan Airlines หายไปนะครับ มันก็จะเกิดเหลืออีกแค่สายการบินเดียวนะครับ แล้วจะเกิดภาวะของการผูกขาดการค้า ซึ่งภาวะการผูกขาดการค้าเนี่ยก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ ก็จะทำให้ คนญี่ปุ่นเนี่ยใช้ชีวิตลำบากขึ้นนะครับ ด้วยเหตุผล 3 เหตุผลเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเพื่อตัวเขาเองเลยนะครับเนาะ แต่เขาก็รับนะครับที่จะเข้ามาบริหาร Japan Airlines นะครับแล้วก็สามารถพลิกวิกฤตได้นะครับสุดยอดเลยนะครับ ก็จริงๆคุณ คุณคาซูโอะ อินาโมริก็เคยเขียนหนังสือที่เขียนหลายเล่มนะครับแต่ว่าเล่มที่เห็นขายในเมืองไทยเนี่ยก็มีช้าให้ชนะนะครับเล่มนี้กันก็มีนะครับเนาะก็อ่านไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็อีกเล่มนึงยังไม่เคยอ่านครับถอยก็ตายวิกฤตยังไงก็ต้องสู้นะครับว่าเดี๋ยวว่าจะไปหามาอ่านกันนะครับเนาะโอเคทีนี้สาเหตุที่กันตอนแรกครับกันก็ยังไม่เคยเห็นหนังสือเล่มนี้หรอกนะครับแต่เผอิญได้ไปฟังพอดแคสต์อันนี้นะครับของพี่เอ๋นิ้วกลมก็ขอบคุณพี่เอ๋นิ้วกลมด้วยนะครับเนาะก็พี่เอ๋ก็แชร์ในมุมมองของนักเขียนเนาะแล้วก็คนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะนะครับเนาะก็หูแชร์จนแบบว่า ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องหามาอ่านนะครับก็เลยไปซื้อมาอ่านนะครับเนาะแล้วก็ตัว ความประทับใจสิ่งที่กันชอบจากหนังสือเล่มนี้นะครับก็วันนี้ถือว่าเอามาแบ่งปันละกันนะครับกันคงไม่ได้ถึงขั้นว่าเฮ้ยเรามาสอนอะไรเราแค่มีประเด็นที่กันชอบแล้วกันจับประเด็นได้แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์กับตัวกันนะครับเนาะโอเคอ่ะอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของเขาบอกว่าคุณคาซูโอะเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อถือกำเนิดบนโลกนี้แล้วทุกคนก็ล้วนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขนะครับอันที่จริงเนี่ยการมีความสุขเป็นหน้าที่ของพวกเราที่มีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำไป คือหนังสือเล่มนี้ครับเขาพูดถึงเรื่องหัวใจหมายถึงว่า จริงๆคนเราครับทุกคนก็ต้องเจอปัญหาเนาะทุกคนก็ต้องมีภาวะที่ท้าทายอะไรอย่างนี้นะครับแต่บางคนนะครับ เวลาเจอปัญหาเนี่ยก็อาจจะรู้สึกทุกข์อะไรจริงๆอย่างเนี้ยแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้จะบอกว่า คิดยังไงนะครับให้คุณสามารถมีความสุขมีรอยยิ้ม รู้สึกดีได้เมื่อเจอปัญหานะครับเนาะเพราะว่า ปัญหาหลายอย่างครับมันไม่สามารถแก้ได้ในทันทีเนาะนะครับการอย่างกันเนี่ยก็รู้สึกว่าปัญหาที่เราเจอบางเรื่องครับมัน เรายังแก้มันไม่ได้อะเราคงต้องอยู่ร่วมมันไปอีกสักพักครับฉะนั้นถ้าเราอยู่ร่วมกันกับปัญหาแล้วเราทุกข์นะครับเราก็คงแบบไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำอย่างอื่นนะครับเนาะก็ พอได้อ่านเล่มนี้ครับก็รู้สึกว่าได้เห็นประโยคนี้รู้สึกว่ามันก็จริงนะจริงๆแล้วครับปัญหามันก็คือเป็นแค่มันเป็น checkpoint มันเป็น step อันหนึ่งที่เราก็ต้องเดินไปเจอเป็นก้าวก้าวหนึ่งที่เราต้องเดินไปเจออยู่แล้วครับเนาะก็สามารถมีมุมมองให้มีความสุขกับมันได้แล้วก็ถ้าเรามีความสุขกันเชื่อว่า ความสุขจะดึงดูดนะครับเนาะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับและสิ่งดีๆที่เข้ามาเนี่ยภายหลังก็อาจจะเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาได้อันนี้ก็คือเป็นในช่วงแรกๆของหนังสือเลยครับเขาเขียน wording นี้ไว้นะครับเนาะแล้วก็ อันนี้เรื่องนี้ก็ดีครับกันก็รู้สึกว่าเอ้ยชอบเหมือนกันก็คือ คุณคาซูโอะเนี่ยเขาบอกว่าคำว่าขอบคุณนะครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คืออาริงาโตะนะครับเนาะแต่จริงๆแล้วคำว่าอาริงาโตะเนี่ยครับมันแปลตรงตัวว่าหาได้ยากนะครับ นั่นหมายถึงว่าประสบการณ์ในชีวิตของเราครับล้วนเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะครับเนาะคือเขาบอกว่าคุณคาซูโอะเนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะครับรู้สึกขอบคุณเนี่ยครับทั้งเวลาที่เราเจอเรื่องดีและเวลาที่เราเจอเรื่องร้ายนะครับจริงๆเวลาที่เราเจอเรื่องดีเนี่ยเรามีคนให้อะไรเรามีคนช่วยเหลือเราเนี่ยเราขอบคุณเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับเนาะแต่ว่าเขา พุ่งประเด็นไปถึงว่าเวลาที่เราเจอ ปัญหาเวลาที่เราเจอเรื่องร้ายเจอเรื่องไม่ดีครับจริงๆแล้วครับคุณคาซูโอะเขามองว่า เรื่องไม่ดีนะครับมันก็ให้อะไรหลายๆอย่างกับเรานะครับบางคนนะอาจจะคิดอะไรได้เห็นอะไรกับตัวเองในช่วงที่เรื่องที่เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับเนาะซึ่งอันเนี้ยก็รู้สึกว่าถ้ามองในมุมนี้มันก็ใช่นะบางทีนะครับเวลาที่เราเจอปัญหานะแล้วเรารู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันเหมือนมาปลุกเรามา awake เราครับมันก็ทำให้เรา มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราก้าวไปอีกระดับนะถ้าปัญหานั้นเป็นจุดเริ่มต้น ให้เรานำพาชีวิตไปได้อีกระดับจริงๆนะครับ เราก็คงต้องหันมาขอบคุณปัญหานั้นอยู่ดีนะครับเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าเพราะว่าทุกอย่างทุกเหตุการณ์มีคุณค่าของมันนะครับก็ทำให้เราสามารถมีก้าวต่อไปที่ดีได้อันเนี้ยจริงๆอันเนี้ยกันว่ามันแอบคล้ายทฤษฎี dot to dot ของสตีฟ จ็อบส์เหมือนก็รู้สึกว่าใช่เพียงแต่ว่าอันนี้เขามองในมุมต่างกันสตีฟ จ็อบส์อาจจะมองเอ้ยมันย้อนกลับไปแต่อันนี้ก็คือมองมันในปัจจุบันเลยถ้าเราเจอปัญหานะครับเราสามารถขอบคุณปัญหานั้นได้เพราะปัญหานั้นอาจจะทำให้เราพัฒนาตัวเองไปอีกระดับได้นะครับเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้ก็ เรื่องนี้ก็ดีครับเพราะอันนี้เรื่องนี้เขาพูดถึง จิตใจของคนนะครับเนาะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะแบ่งจิตใจคือทุกคนเนี่ยต้องมีนะครับเนาะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับจิตแท้ก็คือจิตที่เห็นแก่ผู้อื่นแล้วก็จิตที่ยึดติดนะครับคือจิตใจที่เห็นแก่ตัวนะครับ เขายืนยันว่าต้องมีนะ <laughs> ต้องมี2อันนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องควบคุมนะครับควบคุมให้มัน balance กันกับ2เรื่องนี้นะครับเนาะแต่ว่าอย่างคุณคาซูโอะเนี่ยเขาบอกว่า โดยส่วนตัวครับเขาจะค่อนข้างคิดถึงผู้อื่นนะครับเนาะมากกว่าเพราะว่า อย่างการที่เขาเข้าไปแก้ไข พลิกวิกฤตให้ Japan Airlines แก้ปัญหา Japan Airlines นะครับเป็นผู้บริหารให้เนี่ย ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของจิตใจที่เห็นแก่ผู้อื่นนะครับแล้วก็เขาสามารถถ่ายทอดเรื่องนี้ไปสู่พนักงานของ Japan Airlines ได้ด้วยนะครับ ในหนังสือเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์ปี 2011 นะครับที่ปัญหาที่สนามบินจำไม่ได้ว่าแผ่นดินไหวหรือว่าน้ำท่วมหรือพายุอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับเดือดร้อนเนาะซึ่ง ก็มีพนักงานของ Japan Airlines นะครับเนาะที่ มีจิตใจเนาะที่เห็นแก่ผู้อื่นนะครับก็ออกไปช่วยเหลือผู้คนนะครับเนาะแล้วก็ได้สร้างอะไรให้กับผู้คนนะครับจากเหตุการณ์นั้นซึ่งอันนี้การมองว่ามันดีมากเลยที่ตัวเขาเองนะครับก็เป็นคนที่มีจิตแท้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเขาก็สามารถถ่ายทอดอันเนี้ยลงไปสู่วัดเป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมองค์กรลงไปสู่พนักงานได้ครับซึ่ง เวลาเราไปเจอ พนักงานหรือว่าเจออะไรครับถ้าเขาบริการเราตามหน้าที่กับเขาบริการเราเพราะอยากช่วยเหลือครับอันเนี้ยเราก็จะดูออกเนาะ กันก็รู้สึกเหมือนกันครับกันคิดว่าเรื่องเนี้ยก็เป็นประโยชน์แล้วกันก็คิดว่าก็จะเอามาปรับใช้กับตัวเองด้วยนะครับเนาะก็คิดว่าเอ้ยอย่างกันเนี่ยก็มีทำคอนเทนต์ทั้งใน IG นะครับทั้งใน Facebook แต่ Facebook อาจจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างเป็นแบบ ไลฟ์สไตล์นะครับเราก็เลยไม่ได้ให้ ad นะครับเนาะแต่ว่า หรือ YouTube อะไรอย่างนี้นะครับก็ ตั้งใจนะครับตั้งใจว่าจะทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับมากมากมากกว่าเดิมนะครับอาจจะเอาความรู้เอาอะไรมาแบ่งความรู้ที่มีนะครับอาจจะไม่ได้เยอะแต่อาจจะเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับเนาะโอเคมากขึ้นมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ชอบก็คืออันนี้เป็นเรื่องของ หัวใจแล้วก็เป็นเรื่องของวิธีคิดด้วยนะครับคือเขาบอกว่าตอนที่เขาเข้าไปฟื้นฟูกิจการ Japan Airlines ครับคือตอน สาเหตุที่กันอ่านกันก็อยากศึกษาวิธีคิดเขาด้วยแล้วกันก็อยากรู้ด้วยว่า เขาอะแก้ปัญหา Japan Airlines ตอนนั้นยังไงนะครับแต่ว่าเรื่องนึงอะที่เขาเขียนแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องรีบแก้ก็คือเขาบอกว่าเดิมทีนะครับในองค์กรของ Japan Airlines ที่กำลังใกล้ล้มละลายเนี่ยครับเพราะว่าพนักงานทุกคนนะครับรวมถึงผู้บริหารระดับสูงนะครับคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นคือเขาคิดว่าคือพนักงานทุกคนกับผู้บริหารเนี่ยคิดว่ายังไงก็เจ๊ง กูได้คิดแบบนี้นี่องค์กรไหนรอดได้นี่กันว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับก็แต่ว่าเขาก็ใช้เวลานะครับสิ่งที่เขาทำนะสิ่งที่เขาทำนะครับเขาคือเขาให้เวลาก็จะไม่ได้ว่าเขาให้เวลาเท่าไหร่แต่ประมาณว่าสัปดาห์นึงจะต้องมีหนึ่งคลาสที่เขาให้ผู้บริหารนะครับมานั่งเรียน นะครับเนาะบางทีบางคลาสเขาก็สอนเองนะครับบางคลาสเขาก็ เชิญคนอื่นมาสอนอะไรเงี้ยครับเพื่อค่อยๆปรับวิธีคิดปรับความเชื่อของผู้บริหารนะครับเนาะเขาใช้เวลากับตรงนี้เยอะมากแต่เขาบอกว่า แล้วมันก็มีคอมเมนต์ว่าเอ้ยแทนที่จะเอาเวลามานั่งเรียนอะไรแบบเนี้ย สู้เอาเวลาไปทำงานดีกว่าไหมแต่เขาก็ยืนยันว่ามันสำคัญนะครับเนาะซึ่งอันนั้นคือยุคที่ผ่านมาสักพักแล้วแต่ว่าในปัจจุบันนะครับใครๆก็รู้เนาะว่าการที่เราได้เรียนอาจจะไม่ว่าจะเป็นฟังพอดแคสต์หรือว่าอยู่ใน meeting หรืออยู่ในคลาสอะไรที่มันดีๆครับมันส่งผลต่อความคิดต่ออะไรแล้วมันปรับเปลี่ยนความคิดเราได้ครับซึ่งอย่างตัวของกันเองกันก็จะมีคลาสที่กันเรียนนะครับเนี่ยเดี๋ยวในนี้กันอัดตอน2ตอน1ทุ่มเนาะนะครับทุ่มกว่าเดี๋ยวทุ่มครึ่งเนี่ยกันก็มีคลาสของที่ออสเตรเลียนะครับเนาะออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะเดี๋ยวก็ต้องไปละนะครับเนาะก็เนี่ยก็รู้สึกว่าเรื่องของการที่เราให้เวลากับ คลาสให้เวลากับ สิ่งที่เราฟังสิ่งที่เราเรียนรู้ครับมันสำคัญมากเลยโดยเฉพาะเมื่อเราอาจจะมีองค์กรหรือมีคนที่เดินตามเรามาหรือเราอาจจะต้องทำงานกับผู้คนรับผิดชอบการทำงานร่วมกับผู้คนนะครับการที่เราได้พัฒนาเขาเรียกว่า personal growth นะครับเนาะ ก็จะทำให้เราอะครับทำงานแล้วก็ได้ดีมากขึ้นนะครับเนาะกับตัวกันเองก็เชื่ออย่างนั้นนะครับก็พยายามเข้าเรียนรู้มีคลาสสม่ำเสมอนะครับเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นอยู่4เรื่องนะครับที่การรู้สึกว่าเอ้ยการชอบหนังสือเล่มนี้จังเลยเดี๋ยวจะไปอ่านให้จบนะครับเนาะไม่แน่ใจว่าอ่านจบแล้วอาจจะมาทำคลิปอีกรอบไหมนะครับเนาะหรืออาจจะเอาเล่มอื่นมาทำบ้างนะครับก็ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากให้อ่านเล่มไหนนะครับแล้วมาแชร์นะครับก็พิมพ์มาได้นะครับเนาะก็จะพยายามนะครับถ้าเล่มไหนมีอยู่แล้วก็จะพยายามหามา <laughs> หยิบมาอ่านนะครับเนาะ โอเควันนี้ก็อาจจะมาสั้นๆประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตาม IG ของกันด้วยนะครับเข้าไปติดตามได้นะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ